มาทำซอสราดกล้วยปิ้งอร่อยๆกันค่ะ วันนี้เราจะโรยงาขี้ม่อนด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กล้วยปิ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เราสามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้าน ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามมาดามเจนด้วยนะคะ เรามาทำน้ำราดกันก่อนเลยค่ะ ใช้กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครึ่งช้อนชา จากนั้นก็เปิดเตาใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน คนให้น้ำตาลละลายและกะทิเดือด จากนั้นก็ปิดเตาได้เลยค่ะ และถ้าบ้านใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เคี่ยวจนได้ลักษณะแบบนี้ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ พอเย็นลงแล้วลักษณะที่ได้ก็จะข้นหนืดมากกว่านี้นะคะ ต่อไปมาเตรียมกล้วยปิ้งกันค่ะ กล้วยที่ใช้เป็นกล้วยหามไม่สุกจนเกินไป แต่ก็แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบกล้วยสุก กล้วยสุกเกินไปเวลาเรานำไปปิ้งในกระทะก็จะทำให้เละได้ นำกล้วยมาผ่าครึ่ง เราจะทำกล้วยให้แบนก่อน เตรียมถุงพลาสติกมาสองใบ วางลงไปบนถุงพลาสติกแบบนี้ แล้วนำอีกใบมาประกบค่ะ จากนั้นใช้มีดกดลงไปเบาๆ ก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะทำประมาณ สามถึงสี่ ลูก กล้วยหามจะมีความหวานน้อยกว่ากล้วยสุก สำหรับอันนี้กล้วยก็เหมือนจะสุกไปหน่อยนะคะ กล้วยสุกนำมาราดน้ำราดก็จะยิ่งหวานไปกันใหญ่ สำหรับคนชอบหวานๆก็อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปปิ้งในกระทะได้เลยค่ะ ใช้กระทะนอนสติ๊กหรือกระทะเทฟลอนนะคะ กล้วยจะได้ไม่ติดกระทะ พลิกกลับไปมาจนกล้วยสุกทั่วถึง พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ราดด้วยน้ำราดที่เราทำไว้ โรยด้วยงาขาวหรืองาดำ วันนี้โรยเป็นงาขี้ม่อนค่ะ น้ำราดกล้วยปิ้งสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ